ตอนนี้นะครับผมอาจารย์คุโบะก็ได้ทำการปล่อยภาพสีนะครับฉลอง Bleach ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับโดยจะตีพิมพ์ในจัมป์นะครับผมรายสัปดาห์ฉบับที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะครับในปีนี้นะซึ่งหมายความว่ากำลังจะมาแล้วนะครับสำหรับมังงะตอนพิเศษตอนนี้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมการปล่อยมังงะตอนพิเศษตอนนี้ออกมาเนี่ยจะมีความหมายอะไรกับเกม Bleach Brave Souls บ้างนะครับเราไปชมกันเลยครับ ข้อมูลของ chapter สั้นๆนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่ทราบมาแบบว่าพอสังเขปนะคือไม่ได้ทราบมาเยอะนะครับอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะแต่ว่าจากภาพที่ปล่อยออกมานะครับผมเราจะเห็นว่าเป็นภาพอ่าเป็นภาพที่จะแสดงไทม์ไลน์ของ chapter นี้ได้ชัดเจนนะครับนั่นก็คือไทม์ไลน์หลังจากจบภาคสงครามเลือดพันปีแน่นอนนะครับเพราะว่าใน chapter นี้เนี่ยดูจากสีแล้วก็ทรงผมหรือว่า รูปแบบต่างๆในในในภาพนะครับหรือว่าองค์ประกอบต่างๆในภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าชุดเครื่องแบบหัวหน้าหน่วยนะครับผมจะเป็นตัวบอกของอาจจะเป็นตัวบอกไทม์ไลน์ของช่วงเวลานี้ได้ดีเลยนะเพราะว่าตัวเครื่องแบบหัวหน้าหน่วยเนี่ยจะเห็นสังเกตเห็นได้ว่าบางคนเนี่ย คืออย่างเช่นพวกรูเคียนะครับก็ใส่ชุดหัวหน้าหน่วยแล้วนั่นหมายความว่า chapter นี้นะผมจะเป็นไทม์ไลน์ในช่วงหลังจากสงครามเลือดพันปีนะครับรวมไปถึงทางด้านของอีบะนะครับอีบะนี่ก็เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยแทนทางด้านของโคมามุระซาจินนะครับแล้วก็ทางด้านของอีซาเนะนะครับอีซาเนะนี่ก็น่าจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยแทนทางด้านของป้าอุโนฮานะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการบ่งบอกไทม์ไลน์ได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะผมยังมีข้อมูลอื่นๆอีกนะครับนั่นคือวันและเวลานะครับที่ตัวมังงะฉบับพิเศษนี้จะปล่อยออกมานะครับคือเรียกได้ว่าเป็นตอนพิเศษแล้วกันนะเป็นตอนพิเศษแบบสั้นๆนะครับนั่นก็คือวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับผมทางโชเนนจัมป์เนี่ยจะปล่อยออกมาในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะครับใครที่เฝ้ารอเนี่ยก็รอได้เลยนะวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะผมเราจะได้อ่านมังงะฉบับพิเศษนี้กันแล้วนะครับว่าจะดีหรือเปล่านะครับสำหรับมังงะฉบับพิเศษนี้แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมจากการที่ตัว Bleach หรือว่าตัวอาจารย์เนี่ยได้ทำการปล่อยภาพออกมานะครับเราก็ค่อนข้างจะเป็นชาวมโนนะก็เลยขอลองมโนดูนะครับว่าใน chapter นี้เนี่ยจะมีจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันมีทางด้านของพวกภาพหลุดออกมาแล้วแหละนะครับพวกภาพหลุด เป็นภาพหลุดขาวดำมังงะของตอนนี้นะครับออกมาว่ามังงะเนี่ยค่อนข้างจะไปเกี่ยวโยงกับตัวละครตัวไหนบ้างนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่แอบไปเปิดดูแล้วเนี่ยก็ น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่ามีตัวละครตัวอะไรกลับมาบ้างนะครับสำหรับตอนนี้นะโอเคตัวพิตอนพิเศษนี้ผมจะมีโอกาสที่จะได้ลงไปในเกม Bleach Brave Souls ไหมนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าต้องรอลุ้นกันนะว่าจะมีเกี่ยวโยงกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผมพูดเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยได้มีทางด้านของตัวอิจิโกะกับ ลูเคียนะครับเป็นฉบับคุณพ่อกับ ฉบับคุณพ่ออิจิโกะกับคุณแม่ลูเคียมาแล้วนะครับในเกมนะก็ต้องดูกันนะครับว่าตัวไอตัวมังงะตอนพิเศษนี้นะผมจะได้รับการบรรจุตัวละครเข้าไปในเกมหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดรู้จักตัวมังงะเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีหัวหน้าหน่วยหลายคนนะครับที่ ยังไม่ได้โชว์ของนะถ้าพูดกันตามตรงก็คือบางคนเนี่ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าหัวหน้าหน่วยคนใหม่เหล่านี้เนี่ยมีบังไคเป็นอะไรนะครับอย่างเช่นพวกอิบะนะครับหรือว่าอิซาเนะนะครับอ่ะพวกนี้นะคือพวกนี้เนี่ยเราไม่ทราบเลยนะครับว่าบังไคของเขาคืออะไรนะครับนะอ่าแล้วก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าอาจจะได้โชว์ในภาคนี้ก็ได้นะคือในตอนพิเศษนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลสั้นๆแล้วกันนะครับที่ผมเอามาฝากกันนะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาข้อมูลหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยมีพวกภาพหลุดต่างๆเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับนะผมคิดว่าค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับสำหรับ chapter chapter พิเศษนี้นะครับเพราะว่าเป็นการวาดเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้แล้วนะนี่คือนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัว ไอกิจกรรมแคมเปญการฉลองเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยมันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับนอกจากนี้นะครับผมช่วงสิ้นปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงของอ่ากิจกรรมเป็นช่วงของ Jump Festa ใช่ไหมครับเป็นช่วงช่วงสิ้นปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทางด้านของจัมป์จะจัดเป็นนิทรรศการขึ้นมานะแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าตัวนิทรรศการนี้นะผมจะมีการประกาศอะไรเกี่ยวกับ Bleach บ้างนะครับไม่แน่นะอาจจะเป็นทางด้านของพวก การประกาศอนิเมะหรือเปล่านะหรือว่าประกาศสตูดิโอที่จะทำอนิเมะภาคสงครามเลือดพันปีก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้มีข้อมูล นะครับผมข้อมูลเราไม่มีเลยนะว่าอนิเมะภาคภาคสงครามเลือดพันปีเนี่ยจะเป็นสตูดิโอไหนทำนะครับหรือว่าจะปล่อยมาในช่วงวันไหนนะครับตัว พี วี เราก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวอนิเมะเลยนะครับข้อมูลนะยังไม่มีนะครับมีแค่ประกาศออกมาว่าจะทำนะครับนั่นก็คือ ตัวถ้าเกิดว่าใครสังเกตเห็นไอ้ตัวตัว teaser หรือว่าตัว teaser เรียกเรียกน้ำย่อยนะครับตัวครบรอบ ยี่สิบ ปีเนี่ยที่ปล่อยมาช่วงปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นแล้วว่าเขาปล่อยออกมาแค่เป็นตัว เอ็กซ์ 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 อะครับคือไม่ได้บอกว่าเป็นปีไหนนะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปีไหนนะที่ทางด้านของอนิเมะเนี่ยจะทำการปล่อยออกมานะครับแต่ว่าถ้าให้ผมเดานะ คือคงไม่ได้ปล่อยออกมาในช่วงปีนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า ผมถ้าให้ผมเดานะผมคิดว่าเขาน่าจะปล่อยออกมาช่วงสิ้นปีนี้แหละแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยอาจจะต้อง เลื่อนไปก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะเป็นช่วงปีหน้ามากกว่านะครับถึงจะเริ่มต้นทำงานเกี่ยวกับเรื่องอนิเมะนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ ทำไมถึงคิดว่าอนิเมะจะกลับมานะครับเพราะว่าตัวตัวอาจารย์คุโบะเนี่ยเขาได้ปล่อยเป็นตัว teaser มาแล้วใช่ไหมครับเป็นตัว พี พี ครบรอบนะเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงปีนี้เนี่ยผมคิดว่าเขากำลังจะพยายามจะปล่อยเป็นพวกแคมเปญหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ Bleach นะครับปล่อยออกมาเป็นแบบว่าประมาณแบบ เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับให้ทุกคนเข้าไป เข้าไปดูเข้าไปชมกันก่อนนะครับแล้วก็อาจจะปล่อยเป็นตู้มนะครับเป็นอนิเมะออกมาในช่วงปีหน้าก็ได้นะอันนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับต้องรอลุ้นกันนะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางด้านของอาจารย์ได้ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Bleach นะครับสำหรับ chapter สั้นๆ chapter นี้นะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็รออ่านได้เลยนะครับวันที่ สิบ นี้นะครับก็จะได้อ่านกันแล้วนะโอเคข่าวสารก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่มาฝากกันนะ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับมาคุยกันได้นะว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับอยากจะให้ chapter นี้เนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะ spoil เนี่ยผมรบกวนช่วยพิมพ์จุดจุดไข่ปลาครับแล้วก็ enter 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 ลงไปเยอะๆครับนะให้มันเป็นเอ่อเป็นเป็นให้คนที่อยากรู้ spoil เนี่ยกดเข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้เนื้อเรื่องแล้วนะครับผมรบกวนนะว่าอย่าเพิ่ง spoil นะครับหรือว่าถ้าอยาก spoil เนี่ยก็ใช่รบกวนแบบกดเป็นจุดไข่ปลาแล้วก็ enter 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 ลงไปนะครับนะไม่งงใช่ไหมไอ้ที่เป็น enter enter แล้วก็จะมีให้กดดูเพิ่มเติมนะครับตรงนั้นนะครับสามารถทำได้นะนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่เราฝากกันในวันนี้นะ จะเกี่ยวกับตัวเกมหรือเปล่าวันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าตัวมังงะทำออกมาแล้วนะครับตัวเกมอาจจะทำออกมาตามก็ได้นะอาจจะมีตัวละครถูกบรรจุลงไปในตัวเกมเพิ่มเติมก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีใครทราบนะเพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเขาจะกักไว้นะเขาอาจจะกักไว้ทำเป็นตัวพันปีในเซตต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวพันปีเนี่ย ถ้าที่ผมทราบมาคือมันหมดสัญญากับตัวเกมนะแล้วก็ผมว่าเขาคงวางแผนที่จะปล่อยตัวพันปีออกมาอีกทีก็คือตอนอนิเมะ ฉายนะครับนะอาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยมาตอนนี้หมดเลยเนี่ยครบทุกตัวเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเรตติ้งเกมตกได้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่อนิเมะกลับมาเนี่ยตัวเรตติ้งเกมอาจจะขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าคนอาจจะเข้ามาเล่นเกมเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเขาอาจจะปล่อยในช่วงนั้นมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีตัวตัวละครหลายตัวนะที่ตัวเกมยังไม่ได้ทำออกมานะครับนั่นก็คือทางด้านของพวก ตัวอิบะก็อาจจะมีนะครับอาจจะนะอาจจะแต่ทำมาคงขายไม่ได้ผมว่านะ ทางด้านของอีซาเนะนี่น่าสนใจนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีพวกโรสนะครับโรสนี่ก็ตัวโปรดผมเลยนะแต่ว่าไม่ได้มีตัวละครในเกมนะครับทั้งนั้นที่ในมังงะเนี่ยก็ปล่อยบางไคไปแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยจะมีตัวละครในเกมเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องลุ้นกันนะโอเคครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลที่เราฝากกันนะอาจจะมีเอี่ยวๆกับตัวเกมบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นข่าวสารของมังงะ Bleach ตอนใหม่ด้วยนะครับสำหรับที่เอามาฝากกันในวันนี้นะโอเคครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะครับชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ